สวัสดีค่ะจากเพจ Data นะ เดี๋ยวแอดมินจะมาบอกวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันตัวใหม่นะคะ และมาบอกวิธีแก้ไขสำหรับลูกค้าที่ดูหนังไม่ได้นะคะ ดูซีรีส์ไม่ได้นะ ลำดับแรกนะคะก็คือให้เราไปที่ Google Chrome ค่ะ หรือเบราว์เซอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะถนัด อันนี้ก็ พิมพ์ตามที่แอดมินพิมพ์นะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า แอดมินมองในจอมันก็จะลำบากนิดนึง พิมพ์ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วให้กด Enter เลยค่ะ กดตัวลูกศรชี้ไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะปรากฏหน้าเว็บขึ้นมานะคะ ให้เรา ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดแอป HD Play คลิกเข้าไปเลยค่ะ กดดาวน์โหลดนะคะ ถ้ามีตัวหนังสือขึ้นมาอีกว่าอนุญาตให้ดาวน์โหลดไหม ลูกค้าก็กดอนุญาตนะคะ ตรงนี้ดาวน์โหลดแล้วเราก็ เปิด แล้วก็ออกก่อนนะคะ แอปตัวนี้จะเข้าส่วนใหญ่จะเข้าไปอยู่ในไฟล์แฟ้มนะคะ หรือว่าตัวจัดเก็บแอปพลิเคชันนะ เป็นแฟ้มตัวนี้นะคะ ให้เข้าไปค่ะ อันที่เราดาวน์โหลดมาก็จะเป็นตัวนี้แอป HD Play ตัวนี้ค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดทำการติดตั้งค่ะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เราไป แล้วเราก็ออกค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ แอปพลิเคชันก็จะเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะ อันนี้เดี๋ยวไปหน้าบ้าน อันนี้แอดดึงมาไว้ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าใช้งานกัน ใส่รหัสไปเรียบร้อยแล้ว ลองเข้า ปัญหาที่พบนะคะ เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันตัวใหม่แล้วจะเล่นหนัง ลูกค้าจะเจอว่าบางท่าน ลูกค้านะคะ ไม่มีตัวเล่น MX Player นะคะ ให้ลูกค้าเข้า Play Store นะคะ เข้า Play Store นะ Play Store นี้ก็ต้อง ใส่ Gmail ของลูกค้านะคะ ตัวนี้ทางร้านใส่ไว้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MX Player MX Player นี่มันจะขึ้นมาให้เลยค่ะลูกค้าก็กดเข้าไป ติดตั้ง รอติดตั้งนะคะ ค่ะ ณ ตอนนี้ติดตั้ง MX Player เสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกจาก Play Store ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปลองเล่นดู เล่นหนังดูนะคะ สำหรับบางท่านที่ติดตั้งมาแล้ว และโหลดแอป MX Player มาแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะบอกวิธีการตั้งค่าอีกนะคะ จะมีอีกวิธีหนึ่ง ก็ ให้ เข้าไปตั้งค่าตัว MX Player นะคะ ลูกค้าไปตั้งค่าตัว MX Player นะคะ นี่เลยเครื่องเล่น MX Player ตัวนี้นะคะ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้ ตรงนี้นะคะ จุดไข่ปลา3จุด ให้เข้าที่ตั้งค่าค่ะ ให้เข้าที่ตัวถอดรหัสค่ะ แล้วสังเกตนะคะ 2ช่องนี้จะยังไม่ได้ติ๊กนะคะ ให้ลูกค้าติ๊กนะคะ เครื่องหมายถูก เสร็จแล้วให้ลูกค้าออกจากแอปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันใหม่นะคะ ว่าใช้งานได้หรือยัง เดี๋ยวเรามาเปิดเรื่องเดิมนะคะ หลังจากเราเปิดเข้าไปตั้งค่าตัว ถอดรหัสแล้วนะคะ ติ๊กถูกตัว2ช่องด้านบนแรก ก็จะสามารถรับชมหนังได้ปกตินะคะ เดี๋ยวลูกค้าลองทำตามดูนะคะ ขอบคุณค่ะ